สำหรับแบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆทำเล่มสีม่วงค่ะ เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กนะคะ แล้วให้เด็กๆเปิดไปที่หน้าหกค่ะ หน้าหกนะคะ หน้านี้ให้เด็กๆสังเกตตัวเลขด้านล่างนะคะ มุมด้านล่างก็คือเลขหกค่ะ กิจกรรมที่สี่ ดูแลจมูกของหนูนะคะ เด็กๆมีวิธีการดูแลจมูกอย่างไรบ้างนะคะ ให้เด็กๆคัดคำตามรอยปะนะคะ คำว่าจมูก จอจาน มอม้า สระอู กอไก่ อ่านว่า จมูก ภาษาอังกฤษ อ่านว่า nose nose เด็กๆออกเสียงเสียงตามคุณครูนะคะ nose nose แปลว่า จมูกนะคะ หลังจากนั้นเด็กๆมาดูที่สีภาพด้านล่างนะคะ ให้เด็กๆสังเกตที่รูปภาพนะคะ ว่าทั้งสี่ภาพนี้ให้เด็กๆกากบาททับภาพที่ไม่ควรปฏิบัตินะคะ แล้วก็ให้เด็กๆระบายสีภาพการดูแลรักษาจมูกนะคะ ว่าภาพไหนควรปฏิบัติ ภาพไหนไม่ควรปฏิบัตินะคะ ถ้าภาพไหนไม่ควรปฏิบัติให้เด็กๆกากบาททับค่ะ ส่วนภาพไหนที่ควรปฏิบัติให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามนะคะ อย่างเช่นภาพแรกเลย ภาพที่หนึ่ง ใช้ผ้า ใช้ผ้าสะอาดเช็ดทำความสะอาดจมูกเบาๆ เด็กๆคิดว่าควรปฏิบัติหรือไม่ควรปฏิบัติคะ ถ้าควรปฏิบัติให้เด็กๆระบายสีให้สวยงาม ถ้าไม่ควรปฏิบัติให้เด็กๆกากบาททับนะคะ ภาพต่อไปค่ะ ใช้นิ้วมือสกปรกแคะหรือสัมผัสจมูก ภาพนี้ควรปฏิบัติหรือไม่ควรปฏิบัติคะ ถ้าไม่ควรปฏิบัติให้เด็กกากบาททับนะคะ แต่ถ้าควรปฏิบัติให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามค่ะ ภาพต่อไปค่ะ ภาพนี้นะคะ ใส่หน้ากากอนามัยเมื่อเจอควันหรือฝุ่นละออง เด็กๆคิดว่าภาพนี้ควรปฏิบัติหรือไม่ควรปฏิบัติคะ ถ้าควรปฏิบัติให้เด็กๆระบายสีให้สวยงาม แต่ถ้าไม่ควรปฏิบัติให้เด็กๆกากบาททับได้เลยนะคะ ภาพต่อไป สั่งน้ำมูกแรงๆเมื่อเป็นหวัด ภาพนี้ควรปฏิบัติหรือไม่ควรปฏิบัติคะ ถ้าไม่ควรปฏิบัติก็กากบาททับ แต่ถ้าควรปฏิบัติให้ระบายสีให้สวยงามค่ะ หลังจากที่เด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว คุณครูอยากเห็นผลงานของเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆถ่ายรูปผลงานส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มของห้องเรียนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเข้าไปชื่นชมผลงานของเด็กๆนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปมาเยอะๆนะคะ